ตอนนี้ฉันรู้แล้วนะ ว่าภรรยาของฉัน คือใคร
คุณทวดรู้ก็ดีแล้ว คุณทวดรีบกลับไปเลย ผมจัดการเรื่องทุกอย่างไว้ให้เรียบร้อยแล้ว คุณทวดได้ทุนไปอเมริกา แล้ววันนี้ก็เป็นวันแต่งงานของคุณทวดด้วย
แต่งงาน กับใคร
คุณทวดอย่าตลกได้ไหม คุณทวดก็ต้องแต่งกับคุณทวดวันสิ
อะไรนะ
ผมเข้าพิธีตอนเช้าไปแล้ว แต่มันมีเรื่องวุ่นวายนิดหน่อยอ่ะ พอดีมีพายุมาผมก็เลยว้าวกลับมาได้
เป็นอย่างนี้นี่เอง คุณป้าพรสิริถึงได้ป่วยหนัก
คุณป้าเป็นอะไรคุณทวด
ก็เพราะแกสิพีทปลอมตัวเป็นคุณเพียรแล้วก็ไปแต่งงานผิดคน คุณป้าถึงได้ใกล้ตายแบบเนี้ย
แต่งงาน ผิดคน
แกเข้าใจผิดทั้งหมด คุณวันไม่ใช่คุณทวดหญิงของแก คุณวันนี้ต่างหาก คือภรรยาของฉัน
คุณวันนี้
คุณป้าพรสิริเพิ่งเจอรูปคุณวันนี้ แล้วตอนเนี้ยรูปคุณวันนี้ก็ติดอยู่ในบ้านเนี่ย
จริงเหรอเนี่ย นี่ฉันจำผิดจริงๆเหรอเนี่ย
ตอนนี้ฉันต้องรีบกลับไปแล้ว ก่อนที่แกกับคุณป้าพรสิริจะหายไปจากโลกนี้ จะผิด แกต้องดูแลตัวเองดีๆนะ อย่าใช้เงินสุรุ่ยสุร่าย โดยไม่มีการวางแผนดี เพราะแกเองจะเป็นคนที่เดือดร้อน ขอบคุณนะครับ คุณธีรชัย ผมจะกลับไปบอกชดว่า เขาจะมีหลานที่มีตำแหน่งใหญ่โตน่าภูมิใจ ถึงเวลาที่ผมต้องไปจริงๆแล้วนะ คุณพริ้ง ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้พบกันอีก แต่ผมจะไม่ลืมวันเวลาที่อยู่ที่นี่เลย ผมขอให้คุณมีชีวิตที่ดีตลอดไป ฉันฝากดูแลคุณพริ้งแทนฉันด้วยนะ เจ้าพิษ ลาก่อนนะครับ
เดี๋ยว
คุณเพียร คุณเพียรจริงๆใช่ไหมคะ?